กราบสวัสดีเพื่อนๆตอนเช้านะครับผมนี่ครับ ผมวันนี้ อยู่ใน ไร่อ้อยเหมือนเดิมครับนี่ครับ อยู่ในไร่อ้อยทุกวันครับผมมาเดินดู อ้อยครับผม เดี๋ยวตอนสายๆผมจะไปรดน้ำ ต้นคะน้าเม็กซิโกที่ปักชำไว้ครับผม ครับ นี่ครับ บรรยากาศสีเขียวๆครับ สามร้อยหกสิบองมุม สามร้อยหกสิบ องศาครับผมนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆครับ มุม สามร้อยหกสิบ องศาครับผม นี่ครับ ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วครับช่วงนี้รอให้ฝนตกครับผม นะครับ ครับ สวัสดีครับเราเจอกันใหม่ครับผม